คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะแก๊ง call center นะคะที่มีหัวหน้าแก๊งเป็นคนจีนนะคะก็ไปหลอกลวงประชาชนนะโทรให้ประชาชนเนี่ยโอนเงินสูญเงินกันไปเนี่ยหลายบาทคุณผู้ชมคะแต่ว่าล่าสุดมันมีประเด็นของแก๊งหนึ่งนะคะที่หัวหน้าแก๊งเนี่ยน่าจะเป็นคนจีนแล้วก็มีลูกสมุนเป็นคนกัมพูชากับคนไทย
อืม ค่ะ
พยายามจะเอาพาสปอร์ตของคนกัมพูชาค่ะที่เป็นหนังสือเดินทางปลอมเอาไปขอทำแบบ สมุดบัญชีใหม่เพื่อที่จะไปถอนเงิน
อ๋อ ค่ะ
จากบัญชีแต่ปรากฏว่าธนาคารเขาไม่อนุมัติเพราะว่าห้น้าของคนที่เปิดบัญชีกับคนที่จะมาขอทำไอ้สมุดบัญชีกับบัตร
โอ ค่ะ
ATM ใหม่เนี่ย
ค่ะไม่ตรง
มันเป็นคนละคนกัน
อ๋อก็คือเขาก็แหมเขาก็ไม่เนียนไง
เหมือนจะไปสวมรอยอะประมาณนั้น
<chuckles> แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จับโป๊ะได้ก็เห็นว่ามันแบบหน้ามันต่างชัดเจนเลยเออ
ใช่ หน้าไม่ตรง แล้วพอตรวจสอบในบัญชีเนี่ยคุณผู้ชมคะพบว่ามีเงินหมุนเวียนอยู่ในบัญชีเนี่ยนะ176 ล้านบาทนะคะ
อืมเยอะมาก
โอ้โหเรื่องนี้บิ๊กโจ๊กทราบแล้วนะสั่งขยายผลเลยนะคะหาความเชื่อมโยงของแก๊งนี้คุณผู้ชมคะคือเรื่องเนี่ยมันเริ่มมาจากมีธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งย่านทองหล่อไปแจ้งตำรวจสน.ทองหล่อนะคะบอกว่ามีบุคคลต่างด้าวใช้เอกสารเดินทางปลอมมาใช้ในการขอทำสมุดบัญชีใหม่ค่ะก็เลยไปตรวจสอบแล้วก็พบว่าเอกสารการเดินทางปลอมที่เป็นของเจ้าของบัญชีเนี่ยนะคือหน้ามันไม่ตรงกันกับคนที่จะมาขอทำสมุดบัญชีใหม่แล้วตรวจสอบพบเงินในบัญชีเนี่ย176 ล้านบาทนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดทางด้านของบิ๊กโจ๊กค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เลยสั่งการให้ผู้กำกับสน.ทองหล่อดำเนินการสืบสวนเกี่ยวกับกลุ่มบุคคลนะคะเพื่อขยายผลจับกุมแก๊งนี้โดยด่วนรวมทั้งไปตรวจสอบที่มาของเงินในบัญชีว่าเงินมากมายขนาดนี้เนี่ยมันเข้ามาอยู่ในบัญชีในประเทศไทยได้อย่างไรแล้วใครเป็นเจ้าของทีนี้พอไปตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่าตามวันเวลาเกิดเหตุที่บอกว่ามีคนไปยื่นขอทำสมุดบัญชีใหม่เนี่ยนะมีกลุ่มคนไทยจำนวน4คนนะคะแล้วก็มีชาวกัมพูชาอีก1คนอ้างตัวว่าเป็นเจ้าของบัญชีนำเอาเอกสารเดินทางสัญชาติกัมพูชาเข้ามาติดต่อกับธนาคารบอกว่าขอทำสมุดบัญชีเล่มใหม่เพื่อจะใช้ในการถอนเงิน
อืม
แต่ปรากฏว่าพอตรวจสอบแล้วใบหน้าของชาวกัมพูชาเนี่ยมันไม่ตรงกับใบหน้าของบุคคลที่เขาเป็นเจ้าของบัญชี
อืม
ธนาคารก็เลยโทรแจ้งให้ตำรวจมาตรวจสอบเบื้องต้นนะคะพบว่าชาวกัมพูชาเนี่ยใช้เอกสารเดินทางปลอมด้วยนะทั้งหนังสือมอบอำนาจก็ปลอมพาสปอร์ตก็ปลอมเพื่อเอามาทำธุรกรรมแล้วทางธนาคารเนี่ยเขาไม่อนุมัตินะคะก็คือต้องชื่นชมธนาคารเหมือนกันที่ตรวจสอบเนี่ยรอบคอบมากๆคุณผู้ชมคะทีนี้พอตรวจสอบไปก็พบว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้ไม่ได้มีความพยายามที่จะมาขอเปิดบัญชีขอทำสมุดบัญชีใหม่เป็นครั้งแรกนะ
ค่ะ ค่ะ
เคยลองมาแล้วหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จนะคะธนาคารเนี่ยเขาไม่อนุมัติให้ตามที่ร้องขอนอกจากนี้เนี่ยนะคะยังพบว่ายอดการโอนเงินเข้ามาในบัญชีนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ยอดเดียวคุณผู้ชมแต่มันมีการโอนมาหลายครั้งตั้งแต่ปี
ค่ะ
2561 ยอดในการโอนเนี่ยนะคะสูงตั้งแต่แบบหลักล้านบาทอะค่ะ
ค่ะ
เข้าบัญชีนี้เนี่ยนะ
อืม
แล้วตำรวจเขาคาดเลยว่าน่าจะเป็นเงินที่ได้มาจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ
โอ้
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
บิ๊กโจ๊กบอกเลยคาดว่าเป็นเงินของกลุ่มแก๊งชาวจีนนะคะซึ่งกระทำความผิดแล้วก็โอนเงินมารวมไว้ในบัญชีก่อนที่จะพยายามให้คนที่เป็นแก๊งเนี่ยคนในแก๊งเนี่ยเป็นคนไทยกับชาวกัมพูชามาถอนเงินออกไปค่ะ
กัมพูชา
ครับสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นลักษณะการทำของคนจีนเหมือนเดิมนะครับนะก็เป็นคนจีนที่เป็นแก๊งอาชญากรนะครับ ซึ่งกรณีดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวานนะฮะซึ่งคนจีนได้เข้ามาเบิกเงินอย่างธนาคารแห่งหนึ่งนะฮะในท้องที่ของทองหล่อนะครับ จำนวนทั้งหมด 176 ล้านบาทนะครับ นะซึ่ง ทางธนาคารก็ประสานกับทางชุดทำงานนะครับนะชุดสืบสวนแจ้งให้ทราบว่าคนจีนดังกล่าวเนี่ยมีความผิดปกตินะครับนะทางแบงก์ก็เลย ไม่อนุมัติเงินนะครับนะเมื่อเราตรวจสอบแล้วพบว่าคนจีนดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของบัญชีจริงไม่ได้เป็นเจ้าของเงินจริงนะครับนะแล้วก็เข้าเมืองไทยโดยใช้พาสปอร์ตปลอมนะใช้มีตราประทับปลอมคือทำปลอมขึ้นทั้งหมดในการเข้าเมืองนะครับแล้วก็จำนวนเงิน176 ล้านเนี่ยนะก็มีการมา ทำแทนเจ้าของบัญชีจริงนะครับนะโดยจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับนะก็มีคนไทยเนี่ยที่เกี่ยวข้องนะอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า5คนนะครับแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ใน บ้านเมืองด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้เราดำเนินคดีจับกุม คนจีนดังกล่าวไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะขยายผลไปยังคนไทยที่ร่วมขบวนการด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใน ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการขยายผลจำนวนเงินดังกล่าวนะครับว่าเงิน176 ล้านเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศไทยได้อย่างไรนะทั้งที่เป็นของคนกัมพูชานะครับ
ล่าสุดก็มีรายงานนะคะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทองหล่อได้มีการคุมตัวชาวกัมพูชาที่มาขอเปิดบัญชีใหม่เนี่ยนะไป คุมตัวฝากขังเอาไว้ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะนี่ค่ะแล้วก็มีการดำเนินคดีในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยส่วนข้อหาอื่นๆเดี๋ยวจะมีการขยายผลกันต่อไปว่าชาวกัมพูชาคนนี้เป็นหนึ่งในแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตหรือเปล่า
ใช่ค่ะ